แกะกบยางแบบกลับด้านออกจากโมแบบถูกวิธีทำกันยังไงนะมาดูในคลิปนี้กันนะครับ ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนาเป้หนึ่งเดียว ช่องคนชื่นชอบในการตกปลาและทำเหยื่อปลอมเป็นนะครับ วิธีการแกะกบยางที่เราจุ่มน้ำยางพาราไว้ กบยางที่เป็นแบบกลับด้านนะครับ หรือว่านานาบางท่านจะเรียกว่ากบยางหนังกลับนะ คือกบยางกลับด้านก็คือเราจะแกะให้ด้านในมันออกมาอยู่ด้านนอกเขาเรียกว่ากลับด้านคือกลับด้านในมาไว้ด้านนอกกันเองนะวิธีการแกะที่ถูกวิธีมีขั้นตอนการทำยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนานากัน เพราะว่าถ้าแกะไม่ถูกวิธีมันจะฉีกจะขาดนะครับกบยางแบบกลับด้านนี่นะ ก็ข้อดีของมันคือลายมันจะสวยนะเราแกะออกมาปุ๊บมันจะมีลายในตัวเลย แต่ถ้าแกะไม่เปลี่ยนมันก็ฉีกขาดได้ง่ายนะฮะมาเริ่มกันเลยขั้นแรกนะครับ เวลาเราจุ่มมาจะเป็นลักษณะนี้เนาะ ให้เรานำมีดคมๆนะฮะหรือว่าคัตเตอร์อะไรก็ได้นะที่คมมาตัดนะ ตัดยางส่วนที่ติดอยู่กับไม้ของเราเนี่ยออกก่อนนะครับ ตัดให้เขาขาดออกจากตัวกบนะฮะเนี่ยให้เขาขาดออกมาอย่างนี้นะครับ นะเนี่ยจะขาดมาอย่างนี้ เราจะเหลือตัวกบสั้นๆแล้วก็ถอดไม้ออก อย่างนี้นะฮะง่ายๆเลย นะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆเริ่มจากรูนี้เลยนะ รูที่ไม้เราถอดออกเมื่อกี้เนี่ย หมุนนะครับ ใช้นิ้วโป้งสองข้างจับ นะแล้วก็หมุน พยายามหมุนนะครับ อย่าอย่าอย่าดึงออกเฉยๆนะ ต้องหมุนให้มันเป็นเกลียวนะครับ หมุนให้มันพันออกไปอย่างเงี้ยเนี่ย ลักษณะนะฮะหมุนให้มันพันออกมาอย่างนี้เลย เพื่อนๆอย่าดึงดึงดึงมาเฉยๆถ้างั้นขาดแน่นอนนะให้หมุนออกมาเป็นเกลียวอย่างเงี้ยหมุนไล่ลงมาเลยฮะจนสุดหัวเลยนะ หมุนไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะเนี่ยแล้วก็ใช้นิ้วชี้ของเราดันหัวมันออกมา ให้ทะลุนะจากนั้นเราก็ ทำการหมุนให้เขาคลายตัวกลับออกมา นี่นะฮะแค่นี้เองนะไม่ยากนะ เนี่ยเราก็จะได้กบยางแบบกลับด้านออกมาที่สวยอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ วิธีการ แกะโมกบยางแบบกลับด้านออกจาก โมของเรา สวยๆอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็ นานะท่านใดที่กำลังหัดทำอยู่หรือน้องๆท่านใดที่กำลังหัดทำกบยางอยู่ก็เอาไปใช้นะครับนำไปใช้วิธีนี้รับประกันว่า จะแกะกบยางออกจากโมได้ง่าย ไม่ฉีกขาดแน่นอนนะครับ โอเคครับผม